คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหม ที่ใช้ชีวิตตอนกลางคืนในขณะที่คนอื่นเขากำลังนอนหลับ คุณเป็นอีกคนหรือเปล่า ที่ชอบออกไปเดินเล่นนอกบ้านในยามค่ำคืน และถ้าเป็นแบบนั้น คุณเคยเจอใครบางคน ที่มีท่าทางแปลกๆมาคอยเดินติดตามคุณไปทุกหนทุกแห่งด้วยรอยยิ้มอันน่าสยดสยองกันบ้างไหม มิติที่ 6 ศุกร์สยองขวัญ กับเรื่องราวเบาๆในวันศุกร์สะดวกสัปดาห์นี้ เราจะเล่าเรื่องราวน่ากลัวของชายคนหนึ่ง ที่บังเอิญได้ไปพบกับบุคคลลึกลับ ท่าทางแปลกประหลาด ที่มาพร้อมกับรอยยิ้มอันวิปริต เที่ยวคอยเดินสะกดรอยตามเราจนขวัญผวา ว่าเรื่องนี้ มันคืออะไรกันแน่ ก่อนจะพูดถึงที่มาของเรื่องราวนี้ มิติที่ 6 จะขอเล่าเรื่องราวต้นฉบับให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันก่อน โดยมิติที่ 6 ขอสัญญาว่า เราจะไม่ใช้เทคนิคจัมป์สแคร์หรือแกล้งท่านผู้ชมให้ตกใจขณะรับชมอย่างแน่นอนครับ โดยเรื่องเล่านั้นมีอยู่ว่า 5 ปีก่อน ผมอาศัยอยู่ในย่านดาวทาวน์ที่อยู่ในเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบใช้ชีวิตในเวลากลางคืน มันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมห้อง ที่ไม่ยอมใช้ชีวิตในเวลาเดียวกันกับผม ที่มัวเอาแต่นอนอยู่นั่น มันก็เลยต้องทำให้ผมต้องฆ่าเวลาด้วยการเดินไปมา คิดอะไรเล่นอยู่คนเดียวอยู่ข้างนอก 4 ปีแล้วที่ผมต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ เดินคนเดียวตอนกลางคืน เดินจนไม่รู้สึกกลัวอะไรแล้ว ซึ่งผมเองก็เคยอำเพื่อนว่า ผมเป็นพวกค้ายาแห่งราตรีกาล แต่สุดท้ายผมก็เฉลยไปว่ามันไม่มีอะไร วันนั้นเป็นวันพุธ ที่ไหนสักแห่งในช่วงย่ำรุ่ง ผมเดินอยู่ใกล้ๆลานจอดรถของสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากอพาร์ตเมนต์ของผมสักเท่าไหร่ มันเป็นคืนที่ค่อนข้างจะเงียบเชียบ ทั้งๆที่เป็นกลางสัปดาห์แท้ๆมีรถติดอยู่บนถนนนิดหน่อย แต่บนทางเท้านี่ไม่มีใครเลย ส่วนที่จอดรถตอนนี้ก็ไม่มีใครมาจอดสักคัน ผมเดินลงมาตามทางเดิน เพื่อจะย้อนกลับไปยังอพาร์ตเมนต์ของผม ตอนนั้น ผมสังเกตเห็นชายคนหนึ่ง ที่อยู่ห่างออกไปตรงสุดถนน เงาตะคุ่มตะคุ่มของชายคนนี้ ดูราวกับว่าเขากำลังเต้นรำท่าแปลกๆอยู่ อาจจะกำลังเต้นจังหวะวอลซ์อยู่สักกระมัง แต่ผมรู้สึกว่าเขากำลังจะค่อยๆขยับตรงมาหาผมทีละก้าวด้วยท่าทางแปลกๆแบบนั้น ท่าทางของเขาน่าจะเมา ผมก็เลยกะว่าจะขยับตัวเพื่อหลีกทางให้เขาผ่านไปก่อนจะดีกว่า จนเขาก้าวเข้ามาใกล้ๆผมถึงได้เริ่มสังเกตเห็น ว่าเขาขยับตัวด้วยท่าทางสวยงามมากๆชายคนนี้เป็นคนรูปร่างผอมสูง สวมเสื้อสูทเก่าๆตอนนี้เขาค่อยๆเต้นรำขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนผมเห็นหน้าเขาชัดเจนแล้ว ดวงตาของเขาเบิกกว้างดูน่ากลัว เชิดหน้าแหงนมองขึ้นไปบนฟ้า ปากของเขายิ้มออกกว้างแทบจะฉีกถึงหู ถึงตรงนี้ ผมก็เลยตัดสินใจข้ามถนนไปอีกฝั่ง ก่อนที่เขาจะขยับตัวเข้ามาใกล้ไปกว่านี้ ผมละสายตาจากชายคนนี้เพื่อจะได้ข้ามถนนไปก่อน จนเมื่อถึงฝั่งตรงข้ามแล้ว ผมจึงหันมองกลับมา แต่แล้วผมก็ต้องชะงักไป เพราะชายคนนั้นก็หยุดเต้นรำเช่นกัน ตอนนี้เขายืนขาเดียวอยู่ตรงถนน หันหน้ามาทางผม ทั้งๆที่ใบหน้าก็ยังคงเชิดขึ้นไปบนฟ้าอย่างนั้น และที่ปากของเขา ก็ยังคงแสยะยิ้มอย่างน่ากลัวอยู่เช่นเดิม ตอนนี้ผมชักจะกลัวจริงๆเสียแล้ว ผมเริ่มเดินต่อไป สายตาก็มองว่าเขาไม่ขยับไปไหน จนห่างออกมาได้ระยะหนึ่ง ผมจึงบ่ายหน้าออกจากชายคนนี้ไปเพื่อจะได้เดินต่อ ทางเดินข้างหน้าของผมตอนนี้ไม่มีใครแล้ว แต่ผมก็ยังคงระแวงอยู่ดี ผมเลยหันกลับไปทางทิศที่เขายืนอยู่อีกครั้ง กำลังจะโล่งใจอยู่แล้วเชียว ถ้าผมไม่เห็นว่าตอนนี้เขาได้มาอยู่ที่ฝั่งเดียวกับผมแล้ว นี่เขาข้ามฝั่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แล้วยังจะมาเต้นรำท่าแปลกๆแบบนั้นอีก ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ห่างจากผมขนาดไหน แต่ที่แน่ๆเขากำลังจ้องมองมาที่ผม ผมค่อยๆหันหน้าหลบออกมา จนเวลาผ่านไปประมาณ10 วินาที ผมก็รู้สึกได้ว่า ตอนนี้เขากำลังขยับตัวเข้ามาหาผม ด้วยท่าเต้นรำแบบนั้น และมันก็เร็วขึ้นเรื่อยๆผมตกใจ ตอนนี้เขากำลังขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอีก ด้วยสเต็ปท่าเต้นพิลึกพิลึกแบบนั้น ถ้าเป็นตัวการ์ตูน ก็น่าจะเรียกว่าสเต็ปเทพได้เหมือนกัน ผมอยากจะบอกให้รู้ว่าตอนนี้ ผมนี่วิ่งหนีสุดแรงเกิด นี่ถ้าผมพกสเปรย์พริกไทย หรือติดมือถือมาสักอย่างนะ ก็ผมดันไม่ได้พกมาเลยสักอย่างนี่สิ ผมเลยลองหยุดวิ่งดู ปรากฏว่า ชายหน้ายิ้มคนนั้นก็หยุดเหมือนกัน ตอนนี้เขาอยู่ห่างจากผมประมาณหนึ่งช่วงรถยนต์ และยังคงยืนเชิดหน้า แสยะยิ้มปีศาจใส่ผมอยู่แบบนั้น พอนึกขึ้นได้ ว่าผมควรจะพูดอะไรออกมาบ้าง ผมก็เลยตัดสินใจจะตะโกนถามชายคนนี้ไปว่า นายต้องการอะไรกันแน่ ซึ่งก็กล่าวว่าจะใช้น้ำเสียงเข้มๆให้รู้ว่าตอนนี้ผมโกรธแล้วนะ จะได้เกรงใจกันบ้าง แต่พอเอาเข้าจริงๆ เสียงที่ผมพูดออกมานั้นก็กลายเป็นเสียงครางอย่างกับแมว ด้วยความเคารพเลยครับ ผมว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าตอนนี้ผมกลัวขนาดไหน ก็ตอนนี้ใครจะไปได้ยินเสียงของผม นอกจากผมจะได้ยินเสียงตัวเองล่ะ นี่มันยิ่งทำให้ผมกลัวหนักขึ้นไปอีก แถมชายคนนั้นก็ไม่ได้แสดงทีท่าอะไร นอกจากยืนนิ่งๆแล้วยิ้มอยู่เหมือนเดิม และหลังจากความผิดพลาดของผมผ่านไปสักพัก เขาก็หมุนตัวอย่างช้าๆ จากนั้นก็เริ่มขยับตัว ทำสเต็ปเต้นสไลด์เท้าเดินจากไป แต่ก็นั่นแหละ ตอนนี้ผมไม่กล้าจะคลาดสายตาจากหมอนี่เสียแล้ว ผมเลยยืนมองเขาค่อยๆจากไป ห่างออกไปเรื่อยๆ จนไกลแทบจะลับสายตา แล้วอยู่ดีๆ ผมก็รู้สึกได้บางอย่าง ว่าตอนนี้เขาหยุดขยับตัวแล้ว ใช่ เขาหยุดเต้นแล้ว แต่คราวนี้มันทำให้ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัวอีกครั้ง นั่นก็เพราะว่าเงาห่างๆของเขาตอนนี้ มันค่อยๆดูใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใช่แล้ว เขากำลังใกล้เข้ามา ตอนนี้เขาวิ่งเข้ามานั่นเอง ผมจึงตัดสินใจรีบเผ่นทันที ผมวิ่งหนีมาอย่างบ้าคลั่ง จนหลุดออกไปนอกทางเดินตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ พอได้สติ ผมก็รีบเดินกลับมายังจุดที่พอจะเห็นรถราวิ่งอยู่บ้าง พอลองหันกลับไปมองดูตอนนี้ก็ไม่มีใครแล้ว ผมจึงมุ่งหน้ากลับที่พัก แต่ก็ยังไม่วายที่จะหันกลับไปมองข้างหลังตัวเองอยู่ตลอด บอกตรงๆเลยครับ ผมกลัวว่าจะเห็นรอยยิ้มบ้าๆนั่นอีก แต่ยังไงตอนนี้มันก็จากไปแล้ว ผมยังอยู่ที่เมืองนี้ต่อมาอีก6 เดือน ซึ่งหลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่เคยคิดจะออกไปเดินเล่นแบบนั้นอีกเลย นั่นก็เพราะว่า ข้างนอกนั้นมันมีอะไรบางอย่าง ใบหน้าแสยะยิ้มของเจ้าหมอนั่น มันทำเอาผมหลอนเสียเหลือเกิน เจ้าหมอนั่นคงไม่ใช่คนเมา แต่มันต้องเป็นคนบ้าแน่ๆ และที่สำคัญ มันน่ากลัวมากๆเลย The Smiling Man หรือเรื่องชายใบหน้าแสยะยิ้ม เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าสยองขวัญที่พูดถึงชายลึกลับตัวสูงไม่พูดไม่จา คอยเดินสะกดรอยตามเหยื่อ ด้วยท่าทางและรอยยิ้มอันแสนจะน่ากลัว โดยเรื่องนี้ได้ถูกนำเสนอครั้งแรก โดยสมาชิกของเว็บไซต์ Reddit ชื่อ Blue Tidal ซึ่งอ้างว่าเรื่องนี้ก็คือเรื่องที่เขาเคยพบเจอมาจริงๆ ในช่วงที่เขาอาศัยอยู่ในซีแอตเทิล วอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา โดยสมาชิกท่านนี้ได้โพสต์เรื่อง The Smiling Man นี้ไว้ครั้งแรกเมื่อวันที่ 6 เมษายน คริสต์ศักราช 2012 ในหมวด /r/Let's not meet ซึ่งเป็นหมวดเกี่ยวกับการเล่าเรื่องน่ากลัวที่เคยพบในชีวิตจริงของสมาชิก โดยได้เปลี่ยนชื่อเมืองและรัฐที่เขาอาศัยอยู่เป็นคำว่า เมืองใหญ่เมืองหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกาแทน โดยเรื่องราวนี้มีผู้โหวตให้คะแนนมากถึง 1,300 โหวต และมีสมาชิกร่วมให้ความเห็นกันกว่า 170 ความเห็น โดยต่อมาในวันที่ 23 เมษายนปีเดียวกัน Blue Tidal ก็ได้นำเรื่องนี้ไปโพสต์ไว้อีกครั้งที่หมวด /r/nosleep และคราวนี้เขาก็ได้รับการโหวตมากถึง 2,400 โหวต และความเห็นมากกว่า 350 ความเห็น ก่อนที่โพสต์ดังกล่าวจะถูกปิดไป และในวันที่ 18 พฤศจิกายน มันก็ได้เกิด subreddit ในหมวด /r/the smiling man ขึ้นมา โดยหมวดนี้ถูกสมาชิกที่ใช้ชื่อว่า Heck to the Year 65 สร้างขึ้น เพื่อเอาไว้ใช้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวนี้โดยเฉพาะ พอถึงช่วงวันที่ 26 พฤศจิกายน Blue Tidal ก็ได้เปิดหัวข้อ Ask Me Anything เพื่อเปิดให้ผู้สนใจเข้ามาสอบถามเพิ่มเติม โดยที่นี่เขาก็ได้ยืนยันว่า เรื่องราวนี้มันได้เกิดขึ้นมาจริงๆ ในตอนดึกของคืนวันหนึ่งที่ซีแอตเทิลวอชิงตัน และในวันที่ 29 พฤษภาคม คริสต์ศักราช 2013 ก็ได้มีสมาชิกของเว็บ Reddit ชื่อ You Do Not Say ได้โพสต์คำถามไว้ที่หมวด /r/ask Reddit ว่า คุณเคยเจอหรือเห็นอะไรน่ากลัวสุดๆบ้างไหม โดยต่อมาก็มีสมาชิกชื่อ Dan Ren NT98 เข้ามาตอบโพสต์ โดยอ้างอิงถึงเรื่องราวต้นฉบับของ Blue Tidal พอมาถึงวันที่ 5 สิงหาคม สมาชิกชื่อ Paper Snow a Ghost ก็ได้โพสต์ในหมวดเดียวกันนี้อีกครั้งเพื่อถามสมาชิกท่านอื่นว่า คุณเคยได้อ่านเจอเรื่องอะไรใน Reddit ที่จริงๆแล้วเขาน่าจะพูดถึงคุณบ้างไหม ซึ่งก็มีสมาชิกที่ใช้ชื่อว่า I'll Snow Myself Out เข้ามาตอบว่า มันก็มีเรื่อง The Smiling Man นี่แหละ ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเมาแล้วเดินเต้นไปยิ้มไป และยังเที่ยวแกล้งเดินสะกดรอยตามชายคนหนึ่งให้ตกใจกลัว โดยบอกอีกว่าเขาทำไปเพราะแค่นึกสนุก เดินตามหนุ่มโชคร้ายคนนั้นไป แถมยังแสยะยิ้มหลอกให้กลัวตลอดทางด้วย ซึ่งในโพสต์นี้ก็มีบางคนออกมาบอกว่า เขาก็ได้เคยแกล้งคนแบบนี้เช่นกัน ซึ่งมิติที่ 6 เองก็ไม่ทราบว่าสมาชิกท่านนี้จะแกล้งอำว่าตัวเองคือ Smiling Man คนนั้นจริงๆหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ในวันที่ 23 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 2013 ยูทูบเบอร์ชื่อไมเคิล อีแวนก็ได้อัปโหลดหนังสั้นของเขาไว้ในชื่อ 2 AM โดยเนื้อเรื่องนั้นก็คือ The Smiling Man ของ Blue Tidal นั่นเอง และในวันนั้น ไมเคิลก็ได้นำคลิปนี้ไปโพสต์ไว้ที่หมวด /r/video ของเว็บไซต์ Reddit ด้วย ซึ่งถัดมาอีก 3 สัปดาห์ คลิปหนังสั้นเรื่องนี้ก็มีผู้เข้าชมกว่า 1.65 ล้านวิว และปัจจุบัน คลิปนี้ก็สามารถทำยอดเข้าชมได้เกือบถึง 5 ล้านวิวแล้ว โดย Blue Tidal เจ้าของเรื่องก็ได้ออกมาแสดงความเห็นว่าชอบมากเสียด้วย ไม่ว่าเรื่องราว The Smiling Man นี้ จะมีที่มาเป็นเรื่องจริงแบบไหนก็ตาม ตอนนี้มันก็ได้กลายเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าน่ากลัว ระดับคลาสสิกบนเว็บไซต์ creepypasta ไปเรียบร้อยแล้วเช่นกัน และถ้าเรื่อง The Smiling Man นี้เป็นเรื่องจริง มิติที่ 6 ก็อยากจะฝากกับท่านผู้ชม ที่ชอบออกมาเดินเล่นกันในยามค่ำคืนให้ระมัดระวังกันให้ดีๆนะครับ เพราะเป็นไปได้ว่า ถนนเปลี่ยวๆในบ้านเรานั้น มันก็ดูน่ากลัวไม่แพ้ประเทศไหนๆในโลกนี้ และถ้าไม่จำเป็น ก็อย่าออกไปเดินเล่นเลยจะดีกว่านะครับ มิฉะนั้นถ้าเกิดไปเจอ Smiling Man วิ่งไล่ตามเราแบบในเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะก็ จะหาว่ามิติที่ 6 ไม่เตือนไม่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมติดตามชมรายการมิติที่ 6 ศุกร์สยองขวัญ กับเรื่องราวเบาๆ พร้อมกับที่มาของมันกันได้ทุกวันศุกร์สะดวก และหลังจากจบรายการแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี